ขั้นโตโต
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับเอฟซี
如果你你你绕这边，你看那个小象跟跟着绕。
วันนี้มี เอฟ ซี จากไต้หวันนะคะ
อืม ที่ไต้หวัน
เอฟ ซี ไต้หวันมาตะไก
กลับมือแล้ว
อยู่ อยู่โคราชนี่บ่ค่ะหรือว่า
จ้าตลาดบัวไร่เหรอ
โอ้อยู่บัวไร่
มือก็ขึ้นกลับกรุงเทพแล้ว
อ่า
ว่าดึงสงกรานต์
แม่เอาดิฉันตัว
เข้ามาเข้ามามาเข้ามาเข้ามาว่าอย่างนั้น
ไต้หวัน
โกไลโกไล
กูไหลกูไหล ไหลไหล
แค่บอกเป็นนี่
โอ้ยแล้วอันเคยไปอยู่อันนั้น
บอกภาษาคือภาษาจีนบ่
กับภาษาจีนอยู่ไต้หวันกับภาษา
คล้ายๆกันใกล้กัน
คล้ายๆกันนี่ล่ะ
เพิ่นเคยไปอยู่พัทยาเด้เพิ่นก็มีแต่แขกคนจีน
เออ
ได้ได้ได้น้อย
คนอันนี้หลาย ได้
มันอะไร
เออ
น้อยๆ
บอกดู
เดี๋ยวนี้อันลืมหมดแล้ว
过来过来那อันนี้大象啊小象ทางเนี่ย 小象
กูไหลกูไหล ตาเชียงตาเชียง
โอ้ คืออะไร
ตาเชียง
น่ารักจังเลย
ถ่ายรูปเด้เขาว่าจังไดซั่น
ไทยเจ้า ไทย
ไผ่ไผ่เจ้า
ไทยเจ้าไทยไทยเออถ่ายรูปด้วย
ไผ่เจ้า
ฉันไปยืน
ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาเยี่ยมเป็นอยู่โคราชค่ะ
ไปไปตรงนี้ นี่ไปยืนข้างๆนี่
หลายหลายกูหลายกูหลายไผ่เจ้า
ถ่ายรูป บอกได้อยู่
เออ
ไหลไหลไฟเจ้า อืมมีตัง มีตังเดินเฮ้เขาจะเดินตาม
เอาตุงตุงตุงบอกเขาตุง
ตั้งลุกขึ้นตั้งลุกขึ้นตั้งตั้งลุกขึ้นทำงานเร็ว
你拉拉他起来，拉他起来，
ตั้งตั้ง
你你拉一点点。
ลุกลุก
มานี่
นั่น
ตั้งตั้งตั้ง
มานี่
พูดไทยก็ได้ อย่าได้ดีหน่อย
มานี่มานี่
มานี่มานี่เราลุกลุก ไปเออ เดินเดินตามทาง
นี่นี่
นี่นี่ลงมาข้างล่างนี่เอง
你去哪里？你你去哪里？他跟你跟
เดินตามสบาย
他你哪里的？
เดินทางหน้าไป เดินไปก่อน
เออ
บายบาย
เดินไปเลยเดินไปเลย 走一走啊，走过去那里，他就跟你哪里的。能的啦，
โอ้วันนี้ยังดีนะมีลม
ไปเดินไปนู่นไปเดินไป
อ่า
เดินไปเลย
อ่ามาถึงอุ้มบุญแล้วต้องได้จูงมีตัง
เดินนั่น
หอดบ้านอุ้มบุญแล้วนี่
เดินไปเลย เยี่ยมอ่ะลูกไอ้ลูกเป็นอะไรลูกเป็น
ไปตามทางไปตามทาง
ไป ไป ไป
<laughs>
เออไม่ไม่ไม่ต้อง
นี่ไงทางทางเออทางไปนำทางเลย ตรงเลย ไปตามทางเลยนั่นเห็นบ่จูงหมาก็ได้สร้าง
เอากลับไปไต้หวันด้วย
เออเอากลับไปไต้หวันด้วยเลย
อุ้มบุญอุ้มบุญไปไต้หวันให้อุ้มบุญ ไม่ได้หัวเลย โอ้
จูงหมาได้สร้างเนาะ หุ่นสองมีอันแนมทางอยู่หุ่น
เออเข้าไปบ้านเข้าไปในบ้านมันร้อน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> เออนี่นี่เออ
เดินไปเดินไปเดินไปเลย
เออ มาถึงบ้านอุ้มบุญแล้วนะคะต้องได้จูงมีตัง ตังตังตัง ตัง <laughs> ตังก็ไป ทำงานทำงาน เออ ออดแล้ว
เดี๋ยวถ่ายรูปพวกเรา
เอา action สวย
เราถ่ายรูปก่อน อยู่นี่ด้วยโอ้น้องเลย
ๆ
เราถ่ายรูปให้เรา น่ารักจังเลยอุ้มบุญ
นั่งลงนั่งลง
เราไปถ่ายรูปกับอุ้ม
นั่งลง นั่งลง
จับเลยจับเลย
นั่ง
อุ้มบุญน่ารักมาก
โอ้โห
แก้มป่องเลยสาวแก้มป่องเลย
ใกล้ๆมาถ่ายยืนยืนยืนถ่ายเอา ไปตั้งใกล้ๆเออยืนยืนเอา
ใครเลยใครเลย
หัวสูง
<laughs> ดูคุณนายคุณนายเขาก็นั่งเรียบร้อยได้คุณนาย action action เข้ากล้องเร็ว
นอน
อ่า
เอ็มมี่เอ็มมี่นะ
นอน
action เข้ากล้องจะได้ไปอยู่ไต้หวันแล้วนี่
นอน
เก่งมาก
จับแก้มจับแก้มค่ะจับแก้มได้เลยสาวแก้มป่อง
แก้มเขา
อ่า
เอาแก้มป่องเลย เห็นเลย น่ารักมาก มากิน 等一下，你要你摸他的，你摸他的，你摸他的，นี่
มีกับแก้มดิ มีกับแก้มดิ
จับแก้มเขาก่อน 你摸摸他，来，你摸摸他，摸摸他这里，对，น่ารัก จังเลย เก่งมากค่ะ 好好好
จะจะมีตังค์เนี่ย อุ้มบุญอุ้มบุญเจ็บเจ็บเจ็บ เย้
ขอบคุณค่ะ
จ้าเดี๋ยว สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะขาเนาะ
เต้นด้วยว่ะ โอ้ บุญน่ารักเนาะ
ตัวใหญ่บ่ค่ะใหญ่กว่าในโทรศัพท์บ่ เบิ่งในโทรศัพท์ขึ้นหน่อยๆเห็นตัวแท้แล้วใหญ่แห้ง วันที่เจ็ดพฤษภานี่ก็หาปีแล้วสาวอุ้ม เห็นตั้งแต่น้อยๆจนว่าใหญ่
มักมักมักคัก
<laughs>
มางานนี้โดยเฉพาะเร็วนะว่า
เออมามาเบิ่งมาเบิ่งสร้างโดยเฉพาะ <laughs> อ่า
มาจ้างโดยเฉพาะเร็วเลยมา แม่ไปอยู่บนจังปีละ
ปีสิบกว่าปี
แม่ชื่อหยัง
เคยคอมเมนต์อยู่ด้วยล่ะ
อืม
บ่ค่อยเห็นหรอวะ
โอ้ไก่มิ่นก็ได้ดี
เบิ่งเบิ่งตลอดแล้ว
จำไม่ได้
<laughs> ขอบคุณหลายๆ
เรื่องมาก
เดี๋ยวไปหาปลาอยู่ไหนก่อน
เนี่ยทั้งพ่อสรุปครับคนนั้น คุณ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 อันร่องน้ำไม่มันก็เขาสูบออกน้ำ
เอ้ย จมมีหยังน้อ
นะ
ฮะ
ปลาแบบ
จมมีหยังอีหล่ะ
ก่อนนะครับ
ทีนี้ถามเพิ่นน่ะเพิ่นไปหาปลา
<laughs> นั่น แม่แม่เบิ่งสุคลิปตัวสั่นหูฮอดว่าไปหาปลาอีก
คือนี่รู้จักบ้านนี่เบิดเลย
โอ้โหเก็บหมดเลยแม่นบ่
ว่าต้องเขาซอยนี่ต้องเขาซอยนั่นเลย
เออจำ จำได้หมดเพราะว่าเบิ่งประจำอืม
บ้านหลังนี้หลัง
<laughs>
ชอบหมาตัวนี้ เขาเป็นเพื่อน